อ่า สวัสดีครับ อ่า กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ เอ่อ กับฟอฟองนะครับ วันนี้จะมาสุ่มผู้โชคดีนะฮะ วันแฮป เอ่อ วันปีใหม่นะ Happy New Year สองพันสิบสี่ ทุกคนนะครับ ขอให้ลูกค้า DARK-TH ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะฮะ สุขภาพแข็งแรงนะฮะ มีเงิน มีเงินมีทองมาต่ออายุโคโลนะฮะ ขอให้คนเล่นเยอะแยะมากมาย ระบบไม่บั๊ก ระบบไม่เน่านะครับ อ่า จับที่รางวัลที่เจ็ดเลยแล้วกัน วี ไอ พี ดับเบิลยู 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 ดอทไลค์ ดอท ขีด ขีด ขีดไลค์ ดอท คอม นะครับ สามสิบวันนะฮะ เริ่มที่ศูนย์ เริ่มที่หนึ่ง ตันเก้าเก้านะครับ เลขที่ อ๋อ หกสิบหก อืม ไม่มีนะฮะ จับต่อนะฮะ เจ็ดสิบสาม ไม่มี ห้าสิบสาม อ้าวเหี้ย อ้าวเหี้ย เจ็ดสิบสาม มีแล้วนะฮะ ขอโทษนะฮะ เมื่อกี้ เจ็ดสิบสาม นะครับ เจฟฟี่ ฟีเยอร์ นะฮะ นะฮะ อ่า ได้ผู้โชคดีแล้ว รางวัลต่อไปนะครับ โฮสติ้ง สามสิบ วันนะครับ เจ็ดสิบเก้า สามเก้า เจอแล้วหนึ่ง อ้าว เฮียไม่ใช่ โทษครับ <laughs> ในแชทนะ กำลัง โอ้ย เยอะแยะมากมายเลยคุณทัก ก็ต่อเลย หกสิบเก้า โอ้ คุณแนนของเรานั่นเอง โฮสติ้งนะฮะ สามสิบ วัน ต่อไปนะฮะ หกสิบ รางวัล พอยห้าสิบนะ หกสิบ อืม ไม่มี แปด อืม ไม่มีนะครับ แปดเก้า ไม่มี เก้าเก้า โอ้โห น่าจะมีแล้วฮะ บับบอยอินดี้นะฮะ ได้โฮ เอ้ย ได้พอยต์ไปห้าสิบนะครับ ต่อมานะฮะ แจกสคริปต์หนึ่งสคริปต์นะฮะ เลือกได้เลยฮะ จะถ่ายรูปไว้ให้ ห้าสิบสี่ โอ้ยติดแตกเลย เพื่อนน้องมังนี่เอง แม่ ต่อไปเลย สคริปต์สามสคริปต์เลือกได้เลย ถ่ายรูปให้นะฮะ สี่สิบหก ใครแตกวะ เอา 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 สักครู่ เฮียวะเนี่ย อ๋อไม่มีนะฮะ สิบสอง ไม่มีครับ ยี่สิบเก้าฮะ ยี่สิบเก้า ไม่มี สามเจ็ด ไม่มี สี่สาม ไม่ใช่ สามสี่ ไม่มี สี่ห้า โอ้ ไม่ใช่ เจ็ด ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ เก้าสิบเจ็ด ไม่มี เก้าสอง นีรัมนี่เคยโพสต์ไปหรือยังวะ โอ้ย นี่ฮะ ฮีรัม ทำไมไม่ขึ้นวะ อ๋อเนี่ย เก้าสองนะฮะ โอ้ย เขาบอกเลขนำโชคด้วย แตกเลยอะสคริปต์ สคริปต์เสร็จแล้วนะฮะ โคโลสามสิบวันครับ สามสิบเจ็ด ไม่แตก แปดสิบห้า เออ เมื่อกี้ผมสุ่มผิดไปอะครับ แล้วถ้าใครเลข เลขที่ผมสุ่มอะ แล้วที่ผมบอกไม่มีอะ แล้วถ้ามันมีอะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ มาติดต่อรับได้นะฮะ ไม่มีนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดไม่มี สี่สิบ
สวัสดีจ้าบอกป๊าป๊าสวัสดีจ้า
ไม่มี ห้าแปด ห้าแปดนะฮะโคโลสามสิบวัน รางวัลที่หนึ่งครับ <laughs> วี พี เอส สามสิบวันนะ แรมหนึ่งจิก ฮาร์ดดิสก์สี่สิบจิก ซี พี ยู หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคอนะฮะห้าสิบสี่ โอ้แตกเลยอ๋ออันนี้ได้แล้วได้แล้วไม่ได้นะฮะ โอ้ยน่าเสียดาย ห้าสิบสี่โอ้ห้าสิบสี่อีกแล้วดวงอะไรจะดีขนาดนั้น ขออภัยเป็นอย่างสูงนะได้แล้ว ไม่มีนะฮะ แปดสิบสาม ไม่มีนะ หกสิบห้าเอา โอ้ไม่มีนะครับ หกเจ็ด ไม่มี เอาเฮียห้าสิบ ไม่มีนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด สักครู่หนูสักครู่ โอ้ยเก้าสิบ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่แตกเอาเร็วเร็วดิเร็วดิโอ้ยเจ็ดหก ไม่แตก อย่าเพิ่งเล่นดิ เอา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 ค้างค้างสิบเจ็ด โอ้โอ้ ผมไม่แตก เจ็ดสิบสี่ แตกแล้วครับนัตเตอร์แคคเกอร์ ใครไม่รู้ขอขอบคุณครับ